สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องนะครับผมกลับมาพบกับรายการน้าตินน้าตินเปิดกล่องกีตาร์กับช่วงน้าตินนะครับผม อ่ายังไงวะ <laughs> จ้างมาเถอะครับผมวันนี้ก็ไม่ใช่กีตาร์นะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับผมเป็นเจ้านี่เลยครับเป็นตู้แอมป์กีตาร์นะครับเกี่ยวกับประเภทเครื่องดนตรีอีกเช่นกันนะครับผมเป็นตู้แอมป์ในงานอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมเพิ่งส่งมาถึงสดร้อนกันเลยนะครับ คุณพี่ครับผมมากันอีกชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็น้าตินก็รับเข้าทุกวันนะครับนานาที่ติดต่อขายกีตาร์กับน้าตินก็รอคิวหน่อยนะครับเพราะว่าน้าตินมีโควต้าจำกัดรับแค่อาทิตย์ละ สิบถึงสิบสาม ตัวแค่นั้นนะครับผมแล้วแต่งบของกีตาร์ตัวนั้นๆด้วยนะครับผมเพราะว่าน้าตินก็ระบายกีตาร์ออกยากเช่นกันนะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองนะครับที่กำลังดีขึ้นนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็ เรื่องของการ ช่วงนี้นะครับผมน้องๆหลายๆท่านน้องๆนักศึกษาหรืออะไรเงี้ยน้าตินจำหน่ายกีตาร์ในราคานักศึกษาใช่ไหมครับน้องๆนักศึกษาก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาสถานการณ์เกี่ยวกับการศึกษานะฮะยังไม่พร้อมที่จะรับกีตาร์นะครับผมและมีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดต่อมาขอผ่อนกับน้าตินก็ยังรับเช่นเดิมนะครับผมแต่น้าตินก็จะทำในลักษณะของน้าตินแล้วกันนะครับมาแล้วครับผมมาถึงแล้วนะครับนี่เลยวันนี้ต้องขอเฉลยนะครับเป็นตู้แอมป์ขนาดซ้อมและพกพานะครับผมภายในบ้านได้เลยนะครับกับเจ้าตู้แอมป์ที่มียี่ห้อดียี่ห้อดังอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนั่นคือเจ้า Blackstar นะครับผมยี่ห้อชั้นนำของโลกเป็นแบรนด์ดังของโลกนะครับผมอยู่กับน้าตินแล้วครับตรงนี้ ชื่นชอบก็สามารถไลค์และกดไลค์กดเม้นต์กด subscribe หรือถ้าสนใจจริงๆลองติดต่อเข้ามานะครับผมกับราคากันเองเบาๆนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น เป็นมือหนึ่งนะครับผมเป็นตัวโชว์นะครับผมลดล้างสต็อกนะครับน้าตินจะติดต่อตัวโชว์มาตลอดนะครับผมนี่เลยหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้เลยครับผม ตัวโชว์ที่ยังหล่อเหลาเลยนะครับ สวยสดและงดงามครับผม อ่า เป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับก็คือ Blackstar นี่เองอย่างนี้เลยนะครับหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมานะครับมาชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับ จุ๊บอ่า อยู่ตรงนี้เลยครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น สิบห้า อี นะครับผมเป็นรุ่น สิบห้า วัตต์กีตาร์ แอมป์ นะครับ with Delay และ Effect นะครับมาพร้อมกับ พร้อมกับ Delay และ Effect นะครับผมตรงนี้นะครับผมเจ้า Blackstar Amplification อะไรว่า Amplification นะครับผม The sound in your head นะครับ in your head นะครับผม ก็คือ sound อยู่ในหัวนั่นแหละ <laughs> ยังสั่นละ <laughs> เอามาดูด้านในกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ามาเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะประกอบนะครับ ชุบ อ่า ตรงนี้นะตินก็สามารถฉีกได้เลย ชุบอืมโอ้โห กลิ่นของความหอมนะครับ ยังอยู่ครบเลยครับผมนะตินชอบมากเลยครับ ช่วงเปิดกล่องกีตาร์นะฮะกลิ่นของความหอมจะให้อารมณ์ที่ชัดเจนนะครับ นี่เลย ฟึบอ่า มีขนาดแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านในมีอะไรบ้างเอ่ย มีใบ cer นะครับผม certificate นะครับ certificate แล้วก็ อ่า ตัวที่บอกว่าตัวนี้เป็น วี ไอ พี Blackstar นะครับผม มาให้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วด้านในก็จะมีนี่ครับผม สายตู้แอมป์นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ลวดมัด ตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ และก็นี่เลยครับผม กล่องรองนะครับผมอ่ะ มาว่ากันแล้วกันนะครับผมกับเจ้านี่นะครับ คุณพี่ครับ โอเคเลยครับ วันนี้ก็มาถึงจุดนี้ เดี๋ยวน้าตินจะให้ชมด้านในนะครับ ส่วนใบ cer เดี๋ยวน้าตินขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยครับ ให้ดูใบ cer มีลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ใบและก็ how to ยังอยู่นะครับ how to หมายถึงอะไร how to หมายถึงอะไร เออ นั่นสิ how to หมายถึงอะไร นั่นคือสมุดคู่ตัวคู่มือนั่นเองนะครับผม สายแจ็คยังอยู่ครบนะครับผม ตัวนี้ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะของเจ้ามือหนึ่งแล้วกันนะครับผม ยังอยู่ครบแบบชัดเจน ครบถ้วนนะฮะ ตรงนี้ เป็นตัวตัวรองตัวโชว์นะลักษณะนี้นะครับผมเขาเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งดูจากสภาพแล้วก็จริงอย่างที่เขาว่า เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันแล้วกันนะครับ ว่าด้านในหน้าตาอยู่เป็นยังไงนะครับผม ก็ มาจัดกันในราคาย่อมเยาอีกแล้วครับ เนื่องจาก สินค้ามือหนึ่งแล้วมาจัดกันในลักษณะราคานี้จะหายากนะครับ โอเค นะฮะอยู่ลักษณะนี้เลยครับอ่ะมาชมด้านในแล้วกันนะครับผมส่วนตัวถุงก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมไม่มีการใช้นะครับ ขนาดพกพากระทัดรัดและก็สวยงามอย่างยิ่งครับ นี่เลยครับผม แน่นอนครับ ด้านหลังก็ยังลักษณะนี้เลยครับ คมชนคมมากนะครับผมอ่ะตีว่าตัวนี้ นานาท่านใดที่ชื่นชอบแอมเอาไว้ซ้อมนะครับ กับแอมคุณภาพงาน Blackstar งานประเทศอังกฤษนะครับผมรถนี้เดี๋ยวตินจะระบุใต้คอมเมนต์นะครับผมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรักในดนตรี และสันทนาการเกี่ยวกับดนตรีเราคือเพื่อนกันครับ จากลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ